ตลาดสดพระราม 4ร่วมด้วยช่วยขายโดย อิชิตันกรีนที น้ำชาเขียวจากใบชาออร์แกนิก ธัญพืชตราไร่ทิพย์
คนส่วนใหญ่เนี่ยจะมองอยู่แล้วว่าอาหารที่เป็นประเภท low carb เอยคีโตเอยเนี่ยมันน่าจะเป็นอาหารดูเป็นเพื่อสุขภาพแล้วมันไม่มีรสชาติแต่จริงๆแล้ว
ไม่อร่อย
ไม่ใช่อย่างนั้นเพราะว่าเรามีโอกาสได้ชิมมาแล้วว่าเอ้ยมันเหมือนอาหารปกติเลยแต่เราแค่อาจจะไม่รู้ว่ามันปรุงยังไงวิธีการทำไงให้มันอร่อยอย่างเช่นวันนี้พี่รินจะทำเมนูอะไรให้เราได้ชิมกัน
พี่จะทำเป็นขนมจีนน้ำยาทูน่านะคะ
ว้าว
นิดนึงน้ำมันนี้คือน้ำมันมะกอกนะคะ
กิน อ่ะน้ำ
เราใช้น้ำมันมะกอก
ถามหน่อยใช้น้ำมันพืชได้ไหม
ไม่ได้น้ำมันพืชเราถือว่าเป็นไขมันทรานส์
อะไรที่มีไม่ได้แต่ถ้าเป็น
คีโตไม่กินทรานส์
low carb ได้ไหม
ได้
อ่ะโอเคเข้าใจอ่ะอันนี้เรา
ผัดพริกแกงก่อนเนาะ
แล้วพริกแกงถามว่าจะไปซื้อตามตลาดปกติได้ไหม
ไม่ได้ลูก
ไม่ได้เราต้องทำ
เป็นน้ำตาลค่ะมีน้ำตาลมี มันแล้วค่ะ
เราผัดกันลงไปในหม้อคือมองอะไรกันไม่เห็นเลยนะข้างใน
ใช่ค่ะไม่มีอะไร
แล้วก็
ทูน่าค่ะ
ใส่ทูน่าลงไปเลย
ทูน่าเราต้องใช้ในน้ำแร่เท่านั้นนะ
ใส่น้ำมันไม่ได้อยู่แล้วเพราะว่าน้ำมันห้ามใช้
ในน้ำมันไม่ได้เพราะน้ำมันเป็นน้ำมันพืชเราผัดทูน่าให้มันแบบหอมก่อน
โอ้หอมมาก
ดูท่าดูทางการผัดของพี่รินแล้วคล่องแคล่วทีเดียว ผัดทูน่าให้เข้ากับพริกแกงจนหอมคละคลุ้ง และพริกแกงแทรกซึมเข้าไปในเนื้อทูน่าทุกอนูเป็นใช้ได้ค่ะ จากนั้นก็เทกะทิเข้มข้นลงไป
กะทิใช้อะไรอ่ะพี่
ใช้กะทิกล่องได้เลยค่ะยี่ห้ออะไรคะ
ถ้าคนแบบกินอาหารเพื่อสุขภาพปกติเขาไม่กินกะทิเลย
ใช่มันเกี่ยวกับเรื่องคอเลสเตอรอลเรื่องไขมันแต่เนื่องจากอาหารคีโตอะค่ะเป็นอาหารที่เน้นไขมันเป็นหลัก
ค่ะ
คำว่าไขมันคือไขมันดีแล้วก็จะมากินโปรตีน 20%
ซึ่งจริงๆในกะทิก็มีไขมันดี
มีค่ะมีทั้ง mono มีทั้ง sat ที่เป็นทั้งไขมันอิ่มตัวและไม่อิ่มตัวแต่เมื่อกี้เราใส่น้ำมันมะกอกไปช่วยใช่ไหมคะ
ค่ะ
เราก็จะเพิ่มเมนูนี้ให้มันมีไขมันดีมากขึ้น
อ๋อโอเคเติมเข้าไปเป็นไขมันดี
ค่ะ แล้วทูน่าเองเขาก็เป็นไขมันดีอยู่แล้ว
ค่ะ แต่อันนี้คือ
น้ำตาลนี่แหละคือเคล็ดลับไอ้เมื่อกี้กินน้ำตาลไม่ได้
อ้าว นั่นน่ะสิแล้วทำไมใส่น้ำตาล
เป็นน้ำตาลหล่อทางกล้วยอันนี้เป็นหล่อทางกล้วยสีทอง
คืออะไร อะไรกล้วยๆนะคะ
มันมาจากลูกหล่อทางกล้วย
หล่อหางกล้วย
ใช
เหมือน่ที่เรากินแก้ร้อนในที่เขาไปต้มน้ำมันมีความหวานเป็นน้ำตาลได้ด้วยเหรอ
ใช่เลยตัวนั้นเลย มันมีความหวานที่เป็นน้ำตาลและสกัดมาเป็นแบบนี้ได้
ทำยังไงให้มันมีน้ำตาลออกมาได้แบบนี้
จริงๆคือมันเป็นขั้นตอนทางวิทยาศาสตร์เนาะอันนี้คือเป็นแบบว่าน้ำตาลที่สกัดมาแล้วคนเป็นเบาหวานทานได้ค่ะ
เพราะว่ามันไม่กระตุ้นอินซูลิน
เพราะว่าไม่กระตุ้นการหลั่งของอินซูลิน เป็นอาหารสามารถควบคุมเบาหวานได้อันนี้
ใช่ เยอะไปหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ชิมไงชิมกลัวไม่รู้ว่าหวานเปล่า หวาน
หวานไหม
แต่ทำไมหวานเย็นๆน่ะ
ใช่ค่ะเพราะว่าน้ำตาลคีโตมันเป็นน้ำตาล
เฮ้ยดีมันเป็นหวานแบบเย็นๆกินแล้วรู้สึกเย็นในปาก เย็นๆหวานเย็นๆแล้วมีหอมนิดๆ
ใช่ค่ะ ค่ะ
เจ้าลูกหล่อหำกล้วยสีทองนี่แหละค่ะ เป็นสมุนไพรจีนที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะคนที่ต้องการควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด เพราะสามารถใช้เป็นสารทดแทนความหวาน ให้พลังงานที่ต่ำ จึงเหมาะกับผู้ที่ต้องดูแลสุขภาพเป็นอย่างยิ่งค่ะ เดี๋ยวนี้เนี่ยก็มีแปรรูปเป็นน้ำตาลทราย เพื่อความสะดวกในการใช้งานแล้วนะคะ หรือว่าใครอยากจะนำมาต้ม เอาไว้ใช้เองที่บ้าน เชฟพี่รินเขาก็มีวิธีแนะนำเช่นกันค่ะ
แต่ถ้าปกติ ที่เชฟใช้เวลาทำอาหารนะบีบใช่ไหมคะ
อ่า
แตกปุ๊บบีบแค่แตกนะไม่ให้ข้างในมันเละต้มน้ำแบบประมาณ2ลิตรหม้อไฟฟ้าเราก็ได้
อือหือ
น้ำ2ลิตรใส่ลงไปตุ้ม4 ลูก
ค่ะ ค่ะ
ต้มลูกอันครั้งแรกให้มันงวด
อ่ะ
ครึ่งหนึ่งเลย
ค่ะ
ความหวานตามที่ต้องการ
อ่า
มันหวานมากเลย
หวานธรรมชาติแบบนี้กินได้แล้วคนกินเบาหวานได้ไหม
หวานเวอร์วัง คนเป็นเบาหวานทานได้ค่ะ
อันนี้อะไรอีกอะคะ
<laughs> มาใหม่อันนี้คือเกลือดำนะคะเป็นเกลือที่ทานสำหรับดีท็อก เกลือดำเนี่ยปกติเขาไว้ เขาเรียกว่าไว้หมักพวกสเต็กอะค่ะทางสายฝรั่งเนาะมันจะทำให้เกิดรสชาติ
ทำไมกลิ่นมันเหมือนกะปิเลยอะ
ใช่เลยเพราะมันคือเกลือที่ยังไม่ได้สกัดแต่นี่คือเกลือชมพูพวกนี้คนกินคีโตเขาจะกิน
อ่า
เกลือดำและเกลือชมพู หรือที่เราเรียกคุ้นหูกันว่าเกลือหิมาลัยเนี่ยก็เป็นหนึ่งในวัตถุดิบที่นิยมใช้ปรุงอาหารในหมู่ของคนรักสุขภาพเช่นกันค่ะ เป็นเกลือที่บริสุทธิ์ที่ได้มาจากธรรมชาติล้วนๆ อุดมไปด้วยแร่ธาตุทำให้มีประโยชน์กับร่างกาย ซึ่งในสมัยโบราณเนี่ยเกลือหิมาลัยจะใช้เป็นเครื่องปรุงอาหารให้เฉพาะกษัตริย์เท่านั้นค่ะ เพราะถือว่าเป็นวัตถุดิบที่เป็นยาอายุวัฒนะนั่นเองส่วนเส้นสำหรับสาวกคีโตแล้ว เส้นที่ดีที่สุดควรจะเป็นเส้นบุกแบบนี้ล่ะค่ะ
ขนมจีนในที่นี้คือเส้นใช้เส้นแบบปกติที่กินขนมจีนทั่วไป
ไม่ได้
ไม่ได้เหมือนกันดังนั้นต้องกินเส้นอะไรเนี่ยค่ะ
เส้นบุกค่ะอันนี้เป็นบุกนะคะเราจะกินบุกแทนข้าว
หนูไม่เคยกินเลยเอาจริงเคยไปนั่งทานข้าวกับเพื่อนนะคะแล้วดูเพื่อนลำบากอ่ะเพราะว่าทุกคนกินปกติ
อร่อยไหม
อร่อยมีความเผ็ดร้อน
บะบุมแบบ
แล้วเส้นขนมจีนมันเปลี่ยนพอมันเป็นใช้เส้นบุกมันจะมีความกรึบกรึบโชคดีมากที่รถเมย์เป็นคนไม่กินหวานอยู่แล้ว
แต่อันนี้อยากให้เห็นว่าอาหารคีโตอ่ะมันสามารถเผ็ดร้อนได้
อันนี้เผ็ด
เชฟจะบอกให้ว่าการที่เราใช้พริกแกงในอาหารคีโตนะคะพวกสมุนไพรมันจะเป็นการเพิ่มความด่างให้กับร่างกายเพราะเวลากินคีโตเลือดเป็นกรดแต่การที่เรากินพวกนี้ค่ะมันจะช่วยปรับสมดุลของร่างกาย เพราะฉะนั้นคีโตเนี่ยไม่ใช่กินแค่ลดน้ำหนัก
ค่ะ
หลักๆคือเพื่อสุขภาพมันเป็นเพื่อสุขภาพได้
ถ้าคนที่เป็นเบาหวานก็คือทานแบบนี้จะดีมาก
เหมาะมากเหมาะมากๆค่ะ
หลายคนดูอยู่ทางบ้านอาจจะบอกเอ๊ะอยากทำพริกแกงเองบ้างเพราะพี่บอกแล้วว่าพริกแกงอันนี้ต้องทำเอง
ค่ะ
มีอะไรใส่ในเครื่องปรุงนั้นบ้าง
อันนี้คือเกลือชมพูนะคะมีกระเทียมแล้วก็จะมีข่ามีอันนี้มีเป็นพริกนะคะแล้วก็มีผิวมะกรูดขาดไม่ได้นะคะ
จ้ะ เอามาพี่ใส่มาน้องตำให้
การใส่พวกนี้มันจะเป็นการเพิ่มความด่างให้กับร่างกายเข้าใจปะมันจะทำให้ร่างกายเราเกิดความสมดุลไม่ว่าจะเป็นคนกินคีโตหรือคนกินทั่วไปเนี่ยการที่เรากินพริกแกงอาหารไทยเนี่ยภูมิปัญญาชาวบ้านเนี่ยภูมิปัญญาของบรรพบุรุษเราเนี่ยคือซูเปอร์เลยค่ะ number one แล้ว
ซูเปอร์คือ
นะคะซูเปอร์ก็คือแบบดีมาก
มันดูผสมผสานทุกอย่างแล้วลงตัวกับชีวิต
คือ ใช่ใช่ใช่
พี่รินบอกว่าสิ่งที่พี่รินขาดไม่ได้นั่นก็คือผิวมะกรูดกับผงยี่หร่าค่ะซึ่งเป็นสมุนไพรที่จะช่วยปรับสมดุลให้กับร่างกายจากนั้นก็ตำทุกอย่างให้ละเอียดค่ะหรือใครไม่มีครกก็สามารถนำส่วนผสมทุกอย่างเนี่ยใส่เครื่องปั่นปั่นจนละเอียดได้ตามสะดวกเลย
ตำกันลงไปมันก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ <laughs> สีสันแล้วก็กลิ่นที่หอม รสชาติจริงๆก็คือเหมือนกับที่เราทานกันแบบปกตินี่แหละก็คือมีใส่สมุนไพรมีเครื่องอะไรอยู่ในนี้เรียบร้อย
แม่อาหารคีโตของพี่รินไม่จืดนะคะดูจากสีของพริกแกงบอกเลยแซ่บจัดจ้านสถานช่างช่วยนะน้องหนาต้องบอกว่าเห็นพี่รินพูดเก่งและก็มีความสุขในการทำอาหารแบบนี้แต่ชีวิตของเธอไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบค่ะกว่าจะผ่านมาได้ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยล่ะค่ะ
จริงๆมันก็มีปูมหลังหลายๆเรื่องเราเป็นโรคซึมเศร้ามาก่อน คุณพ่อรถล้มกลางถนนแล้วคุณพ่อก็น็อกเบาหวานตาบอดคุณแม่ก็เป็นพอมาเห็นสภาพนี้คือทิ้งทุกอย่างแล้วไม่เอา
โควิดมาเป็นไงบ้างคะ
พี่รวยค่ะ
แล้วโควิดรอบที่2อะคะ
รวยกว่าค่ะ
รวยกว่าอีกพี่มีเทคนิคการขายแบบเผื่อคุณผู้ชมไหม
หนึ่งสร้างตัวตนของตัวเองให้ได้เขาเรียกว่าต้องเปิดเผยตัวเองก่อน
ในช่วงยุคเศรษฐกิจแบบนี้คุณสามารถมีอาชีพได้ด้วยสูตรอันนี้แหละค่ะ
น้ำสลัดงาขาว
ตลาดสดพระราม 4